สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอัดทอโต้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ผมอัดทอโต้นะฮะอยู่กับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็น Honda Civic FC นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo RS แท้นะครับ รถปี ยี่สิบ ไมล์แปดหมื่น กิโลนะครับ ตัวถังสีดำภายในสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับเดี๋ยวผมอัดทอโต้จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี นะฮะรับชมรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันนะครับคันนี้เสนอขายราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo RS แท้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แปดหมื่น กิโลคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวโฉมด้านหน้าคันนี้นะครับ ได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องแน่นอนนะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับสเกิร์ตหน้าตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเป็น No Black นะครับ พร้อมกับนะครับโลโก้ อาร์ เอส นะครับ อยู่บริเวณฝั่งด้านซ้าย ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวล้อได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงานะครับ แท้เดิมจากโรงงานยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครสนใจหรือว่าใครเป็นสาวก Honda นะครับ เป็นสาวก FC หาอยู่ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้เข้ามาไม่มีเก็บในส่วนตัวเรื่องรายละเอียดขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับ คันนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับ ไม่มี เก็บสีตัวถังนะครับ ไม่มีเก็บงานตัวถังเลยนะนี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ เครื่องยนต์เดิมๆตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ การันตีประวัติศูนย์นะครับคันนี้ประวัติศูนย์มือเดียวป้ายแดงนะครับ สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้เลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ได้เป็นฝากระโปรงนะครับ แท้เดิมนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ บริเวณแก้มนะครับ แขนฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ รอย แต้มสีรอย mark รอย คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบๆเลยนะฮะบริเวณฝั่งนะครับด้านขวานะครับ ดูได้เลย โครงสร้างเดิมรายละเอียดเดิม นะครับ ไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับ เจ้า Honda Civic FC คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ บอกเลยว่านอกจากจะดีไซน์สวยแล้ว บอดี้สวยแล้วนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับยังแรงด้วยนะคันนี้ นะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะครับสำหรับ เจ้า Honda เจ้า Honda Civic FC คันนี้นะครับบริเวณตัวโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับซุ้มล้อนะครับหัวจงหัวโช้คนะครับรอยแต้มสีและ คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบนะฮะรอยอาร์ตจากโรงงานบริเวณเบ้าโช้คนะครับตัวถังนะครับฝั่งด้านซ้ายแขนฝั่งด้านซ้ายแก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะบริเวณคานหน้าจะมีพลาสติกชิ้นดำหุ้มอยู่นะฮะรถมีการตรวจสอบมาแล้วนะครับไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic FC นะฮะ หนึ่งจุดห้า Turbo RS คันนี้รถสวยนะครับรถสวยเข้ามาไม่มีเก็บสีไม่มีเก็บงานตัวถังเลยนะใครที่กำลังหาอยู่นะครับเข้ามาดูได้ที่บริษัททอโต้เลยเปิดทำงานทุกวันนะครับตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยมีนบุรีนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถใหม่ แปดหมื่น กิโลนะครับประวัติศูนย์นะครับบริเวณตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวถังเดิมนะครับเหลี่ยมสันคมชัดมือเปิดโครเมียมกุญแจ smart keyless นะครับมีอ่านะครับคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวภายในกัน นะครับ ภายในคันนี้นะครับได้เป็นภายในนะครับสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่เลยนะครับภายในสวยๆเลยนะครับบริเวณอ่านะครับ ที่วางเท้านะครับก็จะมีไฟสีฟ้าๆนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาเลยนะครับนี่คือสภาพภายในนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะสวยทรงสปอร์ตนะฮะสวยๆตึงๆนะครับเบาะตัวใหญ่นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะฮะนี่เลยคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกว้างใหญ่นะฮะนี่เลยที่พักแขนวางแขนนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับบริเวณคอนโซลกลางก็จะมีจอแท้เดิมจากโรงงานนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับจะมีในส่วนของตัวแจ้งเตือนเป็นรูปภาพนะครับบริเวณเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวฝั่งด้านซ้ายนะครับหรือว่าตัวถังฝั่งด้านซ้ายนะครับเวลาเราแซงซ้ายหรือว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีภาพนะครับแสดงบริเวณนะครับที่จอให้ด้วยนะครับนี่เลยเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับคอนโซลสภาพสวยเดิมนะครับตัวแก้มตัวซอกนะครับแก้มเดิมๆซอกเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีถอด นะฮะนี่เลยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีรอย คิว ซี จากโรงงานอยู่ครบๆนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานนะครับแผงประตูสวยนะครับตัดด้วยสีบรอนซ์เล็กน้อยนะครับมีลำโพงนะครับบริเวณนะครับหูช้างนะครับให้ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างกันนะฮะตามกระดูกงูต่างๆนะฮะนี่เลยนะฮะโครงสร้างเดิมนะครับรายละเอียดเดิมนะฮะเม็ดโนเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบเลย นะฮะไล่ตั้งแต่เสา B นะครับไปถึงเสา A เลยนะฮะนี่คือบริเวณโครงสร้างนะฮะกระดูกงูนะครับของเจ้า Honda Civic FC นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้ โครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับภายในสวยนะครับภายในสวยสะอาดนะครับ กระจกหน้านะครับคันนี้ได้เป็นกระจกหน้านะครับแท้เดิม นะกระจกหน้าแท้เดิมจาก Honda นะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดอยู่บริเวณนี้ทั้งซ้ายและขวานะอย่างที่บอกนะเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับหรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะจะมีกล้องนะครับแล้วก็จะส่งภาพไปที่จอกลางนะเวลาเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งตัวภาพเลยนะว่าจะมีรถฝั่งด้านซ้ายหรือไม่นะนี่คือความทันสมัยนะครับสำหรับ นะค่าย Honda นะที่ติดตั้งเข้ามาใน Honda Civic FC นะฮะนี่ก็คือตัวถังฝั่งนะครับด้านซ้ายเหลี่ยมสันคมชัดนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับยางได้เป็นยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะฮะล้อเป็นล้อแม็กปัดเงาสีทูโทนนะครับจากนะครับ Honda แท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบริเวณห้องโดยสารนะฮะกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมทั้งคันนะครับรถประวัติศูนย์นะครับคันนี้นะครับห้องโดยสารนะครับนอกจากจะกว้างขวางแล้วนะครับสภาพภายในนะครับยังคงสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะฮะเบาะตึงๆสวยๆเลยนะกระจกเป็นกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับบริเวณพื้นต่างๆสภาพสวยกิ๊บเลยนะฮะกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส คันนี้ราคา เจ็ดแสนนะครับเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะดูซอกประตูนะฮะเดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับเลย นะครับแผงประตู สวยๆเลยนะครับนี่เลยไม่มีย่นไม่มียับไม่มีเปื่อยนะฮะสภาพกิ๊บๆตัดด้วยสีบรอนซ์เล็กน้อยนะครับมือเปิดนะครับก็เป็นสีบรอนซ์นะครับตัวโครงสร้าง นะครับตัวถังนี่เลยโอ้โหดูได้เลยนะฮะ รอยสปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะฮะเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตลึกๆสวยๆเลยสำหรับตัวโครงสร้างตามกระดูกงูนะครับตัวถังนะครับห้องโดยสารนะครับฝั่งด้านซ้ายนี่เลยเห็นไหมฮะ โอ้โหนะครับนี่เลยชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับบริเวณ กระจกหลังนะครับได้เป็นกระจกหลังแท้เดิมจากโรงงานนะครับนี่เลยนะครับมีครีบฉลามให้ด้านหลังด้วยนะครับบริเวณด้านท้ายคันนี้นะครับจะมีอ่านะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี ไฟไฟหรี่ไฟเบรกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามบริเวณสไปเลอร์ให้ด้วยนะครับคันนี้ก็จะมีนะไฟเบรก Formula One นะครับเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ แอล อี ดี นะครับอยู่ที่บริเวณด้านล่างให้ด้วยนะครับตัวท่อมาเป็นท่อคู่นะสำหรับ โฉมด้านหลังนะครับบั้นท้ายด้านหลังนะครับฝั่งด้านขวามือก็จะมีอ่านะครับโลโก้ อาร์ เอส ติดให้นะนี่คือ อาร์ เอส แท้นะครับสำหรับกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะสามารถเปิดท้ายนะครับได้จากรีโมทเลยนะฮะนี่เลยนะเดี๋ยวดูห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ มีกล้องหลังให้นะครับกล้องหลังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างขวางนะฮะพรมใหม่ๆสวยๆเลยนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างๆเลยนะครับพรมใหม่ๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับตัวฝากระโปรงเองนะครับก็ได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะฮะน็อตเลิไม่มีแกะนะครับไม่มีขยับเลย เห็นไหมฮะนี่เลยจะให้ดูนะชัดๆเลยนะครับ ตัวนงตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับน็อตทั้งสองตัวนะครับบริเวณฝั่งนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมนะครับ จาก Honda เลยนะครับ นี่เลย ไฟท้ายแท้เดิมจาก Honda เลย นะครับ บริเวณไฟท้าย นะครับ ได้เป็นแท้เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะครับ ฝั่ง ซ้ายและขวานะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับเลย นะครับน็อตสวยน็อตเดิมนะครับ นี่เลย นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ โครงสร้าง นะครับของเจ้า Honda Civic FC คันนี้นะนี่คือตัวโครงสร้างตัวถัง นะครับ อุปกรณ์นะครับช่วยเหลือยามฉุกเฉินอยู่ครบๆเลยเครื่องไม้เครื่องมือยางอะไหล่นะฮะล้อยางอะไหล่คันนี้ก็ได้เป็นนะครับล้อกระทะแบบนี้นะฮะนี่เลย นะครับตัวโครงสร้างนะครับดูได้เลยว่าโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะฮะเห็นรอยทางมะพร้าวนะครับผ่านการใช้งานมาเป็นสีขาวไข่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ นี่เลยตัวโครงสร้างเดิม สีเดิมสีด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนะครับจะให้ดูนะฮะรอยทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับทั้งฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเลย นะครับสำหรับ ภายในห้องเก็บสัมภาระ ของเจ้า Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้ นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับ คมชัดสวยงามนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยนะฮะ ล้อสวยๆไม่มีเบียดไม่มีรูดไม่มีขูดมานะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ คมชัดสวยงามนี่เลย นะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ คมๆสวยๆเลยนะฮะนี่เลย รายละเอียดตัวถังนะครับ กระจกนะครับได้เป็นกระจกแท้เดิมนะฮะกระจกแท้เดิม นะฮะกระจกนะฮะได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับ บริเวณห้องโดยสารนะครับ ฝั่งด้านขวานะฮะนี่เลย เบาะสวยเบาะตึงนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะครับ เป็นเบาะภายในสีดำทั้งหมดเลยคันนี้ส่วนมากจะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ แผงประตูต่างๆ สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีกรอบสีเสือไม่มีซีดนะฮะแล้วก็บริเวณ ซอกนะครับฝั่งนะครับ ด้านขวานะซอกฝั่งด้านขวาหัวนงหัวน็อตต่างๆ เดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลย ประตูได้เป็นประตูเดิมนะครับรอยแต้มสีรอย คิว ซี จากโรงงานนะครับ อยู่ครบๆเลย นะครับ บริเวณโครงสร้างนี่เลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับ ตามกระดูกงูต่างๆนะฮะเม็ดอาร์ตไม่มีหายความลึกความถี่ของเม็ดอาร์ตนะครับ ความคมของเม็ดอาร์ตมีขนาดเท่ากันนะครับ นี่เลยนะฮะสำหรับตัวโครงสร้างเองการันตีนะครับ ไม่มีเรื่องชนหนักนะครับ หรือว่าก๊อปปี้นะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวามาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo RS คันนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะยางปี ยี่สิบสอง ราคา เจ็ดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะคันนี้เป็นหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะฮะรถสวยนะครับเข้ามาไม่มีเก็บ งานสีนะครับไม่มีเก็บงานตัวถังเลยนะล้างตั้งขายได้เลยนะครับคันนี้ล้างตั้งขายได้เลย แผงประตูนะครับสวยๆนะฮะไม่มีนะครับรอยซีดรอยแตกรอยหมองเลยนะครับแล้วก็บริเวณแก้มซอก นะครับฝั่งนะครับด้านขวาเองนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีแกะ นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะฮะนี่เลย ซอกเดิมๆรายละเอียดเดิมๆนะครับบริเวณ นะครับที่วางเท้านะครับก็จะมีไฟสีนะครับน้ำเงินให้ด้วยนะก็ดูสปอร์ตดีไซน์สวยเลยนะสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับแป้นเบรกนะครับคันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับแป้นเบรกใหญ่ขึ้นนะครับแป้นคันเร่งใหญ่ขึ้นนะครับตัวเปิดฝากระโปรงนะถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับแล้วก็จะมีกันลื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น push start นะครับ บริเวณภายในห้องโดยสารนะครับก็นะครับออกแบบดีไซน์มาสวยนะฮะช่องแอร์นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะฮะนี่เลยห้องโดยสารสวย นะครับคอนโซลคอนโซลกลางต่างๆนะครับออกแบบใช้พื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะฮะนี่เลยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกออโต้ตัดแสงนะครับนี่เลยสามารถนะครับปรับเป็นแบบ manual ก็ได้หรือปรับเป็นแบบตัดแสงก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดนะครับกระจกกระจกก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่เลยนะครับทั้งฝั่งนะครับด้านซ้ายด้านขวาเลย นะครับกระจกแตกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ภายนอกโดยสารคันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติแบบนี้เลยนะครับก็จะมี push start นะฮะนี่สามารถเปิดสตาร์ทได้เลย นี่เลยนะเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับตัวหน้าปัดนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะฮะทั้งนะครับซ้ายขวากลางเลยนะครับเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับนี่เลยตัวหน้าปัดนะครับคันนี้ไมล์นะครับ แปดหมื่นนะฮะสองร้อยเก้าสิบแปดโลเท่านั้นนะฮะนี่เลยเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับจอกลางทำงานนะครับจอกลางเริ่มทำงานนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่เลยดูกล้อง นะครับกล้องชัดเจนนะครับมีเส้นตีแนวให้ด้วยนะครับนี่เลย จอกลางแท้เดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็คันนี้จะมีนะครับ paddle shift ด้วยนะหรือว่าเกียร์มือนั่นเองนะใครที่ใช้เกียร์มือเก่งๆนะครับก็นะสามารถใช้เกียร์มือนะครับบริเวณทั้งซ้ายและขวานะฮะซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะฮะนี่เลยทุกครั้งนะครับที่เรามีการเลี้ยวซ้ายนะครับทุกครั้งที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ จะมีนะฮะกล้องแจ้งเตือนนะบริเวณนะครับฝั่งด้านซ้ายให้ด้วยนะฮะนี่เลยนะฮะจะดูนะฮะรถนะฮะจากฝั่งด้านซ้าย เวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับหรือว่าเราเวลาเราแซงซ้ายหรือเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะก็จะมีกล้องแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีฝั่งด้านซ้าย นะครับ เพราะว่านะครับมันไกลสายตานะส่วนฝั่งด้านขวาไม่มีนะก็เป็นเทคโนโลยีที่ Honda เติมเข้ามานะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ นี่เลย สภาพเบาะสวยเบาะตึงนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะฮะแล้วก็ทรงออกแบบดีไซน์มาสวยนะครับสำหรับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo RS คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์แปดหมื่น กิโล ประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ตัวรถตัวโครงสร้าง นะครับ จะให้ดูเลยว่าตัวรถตัวโครงสร้างนะครับ ไม่มีเรื่องชนหนักเลยดูเม็ดอาร์ต นะเม็ดอาร์ตเรียงกันถี่ๆเลยนะฮะเม็ดอาร์ตกลมๆลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ การันตีแน่นอนนะครับ ตัวโครงสร้างไม่มีเรื่องชนก๊อปปี้หรือพลิกคว่ำนะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือว่าด้านหลังนะครับ ไม่มีอย่างแน่นอนนะฮะนี่คือรถที่ทางบริษัทออโต้เราคัดสรรเข้ามาสำหรับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ไมล์แปดหมื่น กิโลนะครับ รถสวยๆ ออปชั่นครบๆนะฮะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถที่บริษัทออโต้เปิดทำการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะฮะติดต่อผมโดยตรงขอรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะฮะย้ำอีกที ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ เบอร์นี้โทรหาผมได้เลย หรือจะ add ไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติม เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะคันนี้จัดไฟแนนซ์ใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ วันนี้ผมหมาทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ